นายอิสมาอิล ฮานิเยนี่ผู้นำของฮามาสได้พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านฮุสเซนอาเมียอับดุลลาฮีน การดำเนินการทางการเมืองระหว่างประเทศและการดำเนินการทางทหาร ก็จะต้องมีการหยิบยกขึ้นมาพูดคุย ตอนนี้เรือบรรทุกเครื่องบิน ดับเบิลยู ดี ไอเซนฮาวได้ออกจากฐานทัพเรือนอร์ฟล็อกที่รัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาออกมาได้วันหนึ่งแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นปลายสัปดาห์หน้า ดับเบิลยู ดี ไอเซนฮาวเรือบรรทุกเครื่องบินกองเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สองก็จะถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่ที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือ การประสานงานทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศบลิงเกนทั้ง กระทรวงต่างประเทศสหรัฐ ทั้งกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ได้ประสานงานอย่างใกล้ชิดโดยตรงกับสองประเทศหลักนะครับคืออียิปต์ และจอร์แดน ได้วางยุทธศาสตร์ร่วมกันเพื่อป้องกันไม่ให้สงครามขยายตัว อียิปต์ที่ติดอยู่กับตรงที่รบเลยนะครับก็คือแหลมไซนาย อยู่ภาคใต้ ฉนวนกาซาอยู่ทางทิศใต้นะครับ แล้วก็ติดอิสราเอลทางภาคใต้ อีกประเทศหนึ่งก็คือจอร์แดนนี่ก็มีชายแดนติดกับ อิสราเอลเลยและโดยเฉพาะเขตเวสต์แบงก์เนี่ย ซึ่งพื้นที่ของจอร์แดนก็เป็นพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยง ประชากรมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรหกล้านหกแสนคนของจอร์แดนนั้นมีเชื้อสายปาเลสไตน์ เนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้ ท่านที่เคารพทั้งหลายได้เข้าใจว่า ทำไมเขาจึงต้องประสานงานอย่างใกล้ชิดกับอียิปต์ และประสานงานอย่างใกล้ชิดกับจอร์แดน สองประเทศนี้สุ่มเสี่ยง แล้วทำไมสหรัฐอเมริกาไม่ประสานกับเลบานอน มันประสานไม่ได้ครับกับเลบานอน ทำไมสหรัฐอเมริกาไม่ประสานกับซีเรียก็ประสานไม่ได้ไงก็สหรัฐอเมริกาก็ไปถมถล่มซะ อีซีเรียเขาเละเป็นโจ๊กเลยในสงคราม กลางเมืองเนี่ยสหรัฐอเมริกาไปสนับสนุนกองกำลังปลดปล่อยซีเรียหรือ Free Syria Army ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาด บาชาอัลอาซาดก็ไปขอความช่วยเหลือจากรัสเซียกับอิหร่าน มันก็เกิดการต่อสู้กัน เป็นสงครามตัวแทนระหว่างกลุ่มฟรีซีเรียซึ่งสนับสนุนโดยสหรัฐอเมริกากับรัฐบาล บาชาอัลอาซาดซึ่งสนับโดยสนับสนุนโดยรัสเซียกับอิหร่าน จึงเจรจาไม่ได้ ส่วนเลบานอนก็เจรจาไม่ได้ครับเพราะเลบานอนก็อยู่ภายใต้การชี้นำของอิหร่าน นี่ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาจะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมสหรัฐอเมริกาจึงประสานงานได้เฉพาะ อียิปต์และจอร์แดน สหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปหรือนาโต้ได้ส่งคำขู่ ต้องบอกว่าส่งคำขู่เลยนะครับ ได้ส่งคำขู่เผยแพร่ ออกไปตามช่องทางการข่าวของตนเองเพื่อให้สื่อมวลชนสายตะวันตก หยิบเอาคำขู่นั้นไป โฆษณา ให้พี่น้องประชาชนทั้งโลกทราบ ประสงค์จริงๆก็คือต้องการให้ประชาชนที่อยู่ในเลบานอน ประชาชนที่อยู่ในซีเรีย ประชาชนที่อยู่ในอิรัก และประชาชนที่อยู่ในอิหร่านเนี่ยได้ทราบเรื่องนี้ การทำสงครามนั้นนอกจากรบกันด้วยอาวุธแล้วเขาก็จะรบกันด้วยจิตวิทยาด้วย คำขู่ที่สหรัฐอเมริกาอังกฤษและสหภาพยุโรปได้ส่งออกมาก็คือขณะนี้ กองทัพสหรัฐ อังกฤษและสหภาพยุโรป ได้กำหนดเป้าหมาย ทางยุทธศาสตร์ เป้าหมายทางทหาร ซึ่งอยู่ในพื้นที่ ประเทศเลบานอน อยู่ในพื้นที่ประเทศซีเรีย อยู่ในพื้นที่ประเทศอิรัก และ อยู่ในพื้นที่ ประเทศอิหร่าน เป้าหมายทางทหารไม่ว่าจะเป็นสนามบินค่ายทหารเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นคลังน้ำมัน โรงเก็บน้ำมัน คลังอาวุธ ล้วนแล้วแต่ถูก พิกัดเป้าหมายล็อกเป้าไว้แล้ว ถ้าเลบานอนซีเรียอิรักหรืออิหร่านเนี่ย แสดงท่าทีว่าต้องการจะสนับสนุน ให้สงครามมันขยายตัวจากการรบกันระหว่าง อิสราเอล ซึ่งรบกับฮามาส ในพื้นที่ฉนวนกาซา สามร้อยหกสิบห้า ตารางกิโลเมตร ถ้ามันออกไปจากนี้สหรัฐอเมริกาก็ขู่ว่าจะ ยิงถล่ม เป้าหมายทางยุทธศาสตร์และเป้าหมายทางทหารในประเทศเลบานอนประเทศซีเรียประเทศอิรักและประเทศอิหร่านทันที นี่เป็นคำขู่ครับ แต่คำขู่นั้นก็ไม่รู้ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผล เพราะตอนนี้มีการเคลื่อนไหว ทางการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่ง รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่าน ได้เคลื่อนไหว ให้เห็นภาพ ปรากฏต่อสื่ออย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อจะเข้าไปในซีเรียพร้อมผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการกองทัพกุดหรือกองทัพ อาสาสมัคร เพื่อเผยแพร่และปกป้องการปฏิวัติอิสลามของอิหร่าน ซึ่งเขาเป็น พี่ใหญ่ของฮิสโบลเลาะห์เป็นพี่ใหญ่ของฮามาส นั่งเครื่องบินจากเตหะรานจะไปลงที่ดามัสกัสอิสราเอลก็ ทั้งยิงตำรวจทั้งยิงจรวดทั้งเอาเครื่องบินขับไล่ ไปทิ้งระเบิดสนามบินดามัสกัสและ ทิ้งระเบิด ที่สนามบินเมือง อาเลปโป ป้องกันไม่ให้เครื่องบินแอร์บัส สามสี่ศูนย์ของ รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านเนี่ย landing ลงในพื้นที่ประเทศซีเรีย นี่ทำไปเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วครับ แต่วันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน ก็ไม่ยอมหยุดนิ่งครับ นายฮุเซนอาเมียอับดุล ลาฮีน ซึ่งเป็นรัฐมนตรี กระทรวงต่างประเทศของอิหร่าน ได้เดินทางไปที่กรุงโดฮา ประเทศกาตาร์ ซึ่งเป็นเกาะ อยู่ ใกล้ๆกับซาอุดิอาระเบีย เกาะนี้ตั้งอยู่ที่ทะเลอาหรับ ก่อนเข้าอ่าวเปอร์เซียนะ รัฐมนตรีฮุเซนอาเมียอับดุลลาฮีน รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านไปพบกับผู้นำฮามาส การพบกันครั้งนี้จงใจ ให้สื่อมวลชน และให้เจ้าหน้าที่การข่าวทั่วโลก ได้รับทราบการพบปะกัน ไม่ได้ตั้งใจจะพบปะเป็นการลับนะครับ ทำเหมือนพบปะกันเป็นการลับ แต่เปิดเผย เขาไปพบกับ ผู้นำลำดับสอง ของ ฮามาสนั่นคืออิสมาอิลอานิเย ในวันที่ กองกำลังฮามาส บุกเข้าทางภาคใต้ ของอิสราเอล ในวันที่เจ็ด ตุลาคม ผู้นำลำดับสองนายอิสมาอิล ฮานิเยเนี่ย ไม่ได้อยู่ในฉนวนกาซานะครับ นายอิสมาอิล ฮานิเยนี่มาตั้งหลักอยู่ที่ เมืองจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่ละ หลังจากที่มีการบุกกันตอนเช้าแล้วกองทัพอิสราเอลตั้งหลักได้แล้วก็เริ่มโจมตีทางอากาศ ต่อฉนวนกาซา ผู้นำลำดับหนึ่ง ที่ตอนนี้อิสราเอลกำลังประกาศล่าตัวนี่ ว่าจะไม่หยุดจนกว่าเขาจะเสียชีวิตนี่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหนมีสภาพอย่างไรนี่ นายอิสมาอิล ฮานิเยก็ได้แถลงข่าว ที่ เมืองจาการ์ตา ประเทศ อินโดนีเซีย เรียกร้อง ให้ฮามาส เพิ่มความรุนแรงในการโจมตีมากขึ้นอีก และวันนี้เมื่อ ผู้นำ ลำดับสองซึ่งต่อไปก็คงเป็นผู้นำลำดับหนึ่ง เพราะผู้นำลำดับหนึ่งเนี่ยอิสราเอลก็บอกว่า เป็นคนตายเดินได้ยังไงเขาต้องฆ่าทิ้งให้ได้เนี่ย เมื่อผู้นำลำดับสองนี่ได้พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศ นายอิสมาอิล ฮานิเยนี่ผู้นำของฮามาสได้พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านฮุสเซนอาเมียอับดุลลาฮีน การดำเนินการทางการเมืองระหว่างประเทศและการดำเนินการทางทหาร ก็จะต้องมีการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกัน สถานการณ์หลังการพบปะกัน อิหร่านเขาก็แถลงออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่า ไม่มีใครสามารถรับประกันสถานการณ์ จะอยู่ภายใต้การควบคุม ไม่มีใครสามารถรับประกันได้ว่าสถานการณ์จะอยู่ภายใต้การควบคุม และสื่อไปถึง อิสราเอลโดยตรงว่า ถ้ายังไม่หยุด หมายความว่าคือถ้ายังบุกเข้าไปในกาซาเนี่ยซึ่งตอนนี้ยังไม่บุกนะครับรอให้สภาพอากาศเนี่ยมันดีก่อนเนี่ย ถ้ายังไม่หยุดและบุกเข้าไปในฉนวนกาซาสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดใน ภูมิภาค ตะวันออกกลาง หลังจาก แถลงอย่างนี้เสร็จสื่อของอิหร่านก็เปิดภาพ จรวด นำวิถีขนาดใหญ่ชนิดยิงได้พันพันกิโลเมตร สองพันกิโลเมตรเนี่ยที่เขาทดสอบเนี่ยเอามาฉายว่าไอ้จรวดพวกนี้ล่ะ จะมุ่งหน้า ไปสู่ อิสราเอล นี่ก็เป็นการขู่ อิสราเอล ทางสื่อมวลชน แต่ที่น่าจับตามองไปกว่านั้นก็คือประธานาธิบดีอิหร่าน เอบรอฮิม แชอีซี ซึ่งการปกครองของอิหร่านนั้นมีประธานาธิบดีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร แต่ประมุขของประเทศ เป็นผู้นำทางศาสนา นั่นคืออายาตุลละ คาเมเนอี วันนี้ประธานาธิบดีอิหร่านซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายบริหารนี่นายอิบรอฮิม ชาอีซีนี่ได้ตกลงอย่างเป็นเอกฉันท์ กับมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียเจ้าชาย มูฮัมหมัดบินซัลมานเนี่ย ซึ่งก็มีปัญหากับสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาได้ตกลงและทำความตกลงร่วมกันในปัญหาปาเลสไตน์